เจอน้องแล้วครับน้องมุสติครับเำลัันมุต้นครับยก่ระรับ พอดีอย่ารัดแน่ที่น้องหายยันดอกเปิดหน้ากากน้องเปิดหน้ากากน้องเออปิดหน้าปวดปวดหน้ากากน้อใหญ่ใหญ่ใหญ่ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องนี่ตัวท็อปของโรงเรียนแล้วนะไม่อันนี้อันนี้ตุ๊กตาทองอย่าร้องอย่าร้องครูเทรนมาดีครูเทรนมาดี ป่ะปอ่ะแอโมเนียแอโมเนียให้น้องดมไออยู่น่าไออยู่น่าน้องไม่ต้องตกใจนะครับไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องจ้าวเลไม่ต้องตกใจค่ะอาบข้อข้องข้อข้องเออไม่ต้องกลัวไม่กลัวไม่กลัวไม่ต้องกลัวนะไปยล่ไปแตัวไปสบายสบายสบายหาเพื่อนแล้วไปหาเพื่อนแล้วลูกปอปรมน้องไปด้วยอ่ะคุ้มอยู่นี้คุ้มอยู่นี้ไม่เป็นไรลูกทำไมไม่รักษาสันน้องหน่อยอ่ะ hmm. รับษาสันน้องหน่อย ออกอารมณ์น้องไปด้วยน้องกลัวอ่าวางไว้วางเร็วรัดศรีษะร็วบอกน้องไม่ต้องกลัวผูอุ้มอยู่นี้อันนี้ขซ้อมอ่าซ้อมครับซ้อมนผู้อุ้มบอกตัวกูแล้วไงว่าเอ้ยาซ้อมมันไม่ใช่เรื่องจริงลูกซ้อมครับซ้อมอันนี้กำลังเรียนน้องลงไปดูดดูด้วยนี่มันต่อกันเนี่ยนี่มีอาการตกใจนิดนึงนี่ รัดเขาแสดงจริงไงเขาแสดงจริงอ่าไม่ต้องกลัวนะครับแสดงจริงก็เลยร้องร้องจริงซะเสลยอเหตตุผลที่้องระวังงจริๆนี่นนั้นรัดพางน้องอ่ารัดพางเออเขาซ้อมไม่ใส่ลูกแล้วตอนลงอย่าเอาหัวน้องกินนะตกใจนะีนอยู่ตอนลงระวังนะ น้องเวยคเชิญคุณครูไปด้วยทั้งหมดเลยลม่ไดรไมได้ไม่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 นด้ไม่นด้ไรด้ไม่ได้ไั่ได้ไม่นไม่ได้ไม่ไรไม่ได้ไมมไมไม่ม่่มได้้มไ ปเลยครับไปไปใกลเยี่นจะปเมินะดั้อ่างดบนะลงบันไดบอกังหลังต่ำหน้าสูงหน้าสูงหลังต่ำเออหน้าสูงหลังต่ำบอลสองกำลังเรียน้องไปที่องเหมือนกันนะครับเตรียมที่กมาิมเติมนะครับ ไม่แรงสูงมงหัวตไอโอ่คบอกแล้วชั้นทีงอออยู่ในคอมมุนเดียวแไม่นี่นี่ตัวท็อปนะเนี่ยถ้าไม่ใช่ตัวท็อปอนี้ยิ่งกว่านี้นะเนี่ยอ๋ออันนี้อันนี้เาเลือกแสดงนี่ตัวท็อปแล้ว <S <S อันนี้สแสดงอยู่ที่นใช่ ้แนองที่เราแล้วนะลูกโถ้ารให้ท่านะโตยค่ะถ้านี้เขาไม่ัวอะไรไ่ตลนะโเพื่อนเราเพื่อนเราสหรับควันนะถ้าเกิดสถานการณ์จริงเนี่ยตลจริงเนี่ยเราต้องให้กาลังใจนะคะ ชะตาชีวิตของเขาจะรอดหรือไม่รอดนะคะอาแนงโลงชิดดาว้อดติดเนึ่งฟื <c oughs> ้นแล้วนะคะประพันพยาบาลเบื่องต้นนะ,ะขอเียตงตบกปือให้กับทุกทีมงานทุกจับเพลิงน,นะคะมีมูลีของเรานะคะโอ้โหได้สบบามารถที่จะช่วยเหลือนะผู้ประสบภัยนะคะก็คือเด็กชายว่าพิพัฒน ทอกูของเรานะคะขอบคุณค่ะดี่เลยสำหรับควันอหูน้ำตาไหลด้วยลูกเอ้ยเห็นไหมชีวิตของเรานั้นมีค่าคุณบอกว่าเธอจะต้องทิ้งทรัพย์สินนะคะแล้ววิ่งเอาตัว